ยินดีต้อนรับสู่ นิยายเสียงมิรินเรื่องเล่ามหัศจรรย์ เรื่องลึกลับ และการผจญภัยสืบสวนไขคดีทำให้คุณลุ้นจนลมหายใจแทบหยุดไปร่วมไขความลับพร้อมกันเลยนะคะ ดวงตาสีทองมันกลับมาแล้ว เสียงกระซิบ แผดผ้าของหญิงชราดังก้องอยู่ในโสตประสาทของมิลินราวกับคมมีดกรีดลงกลางใจ เธอขนลุกวาบไปทั้งตัว ป้าหมายถึงอะไรคะ มิลินรีบถาม สีหน้าของเธอเต็มไปด้วยความกังวล หญิงชราสั่นศีรษะอย่างหวาดหวั่น แววตาของเธอเต็มไปด้วยความกลัว ความกลัวที่ดูเหมือนจะหยั่งรากลึกอยู่ในใจมานาน หนูอย่ายุ่งกับมัน หนูจะหายไปเหมือนคนอื่น คนอื่น หานุขมวดคิ้ว ใบหน้าเต็มไปด้วยความสงสัย ป้า มิลินกลืนน้ำลายลงคอ ฝ่ามือของเธอเย็นเฉียบ ที่นี่เคยมีคนหายไปเหรอคะ หญิงชรานิ่งเงียบไป นานราวกับชั่งใจ ก่อนจะถอนหายใจยาวๆ แล้วหันหลังเดินจากไป ทิ้งไว้เพียงคำเตือน ที่เย็นเยือกจนทำให้ทุกคนขนลุก มิลินยืนมองแผ่นหลังของหญิงชราด้วยความรู้สึกประหลาด บางอย่างกำลังรอเธออยู่ และมันกำลังจะเริ่มต้นขึ้น หลังจากเหตุการณ์ที่ท่าน้ำ มิลินไม่อาจสลัดความกังวลออกจากใจได้ เธอรู้สึกเหมือนมีเงาบางอย่างตามติด เงาที่ไม่ควรมีอยู่ ต้องมีอะไรสักอย่างแน่ๆ เธอพึมพำเบาๆ ดาว พลอย และเมย์ต่างมองหน้ากันอย่างไม่สบายใจ ความเงียบโรยตัวรอบกลุ่มเพื่อนทำให้บรรยากาศดูหนักอึ้ง หรือว่าเราลองไปถามหลวงตาที่วัดป่าดีไหม ดาวเสนอขึ้น ฉันเห็นด้วย พลอยพยักหน้า หลวงตาเหมือนจะรู้อะไรบางอย่างเกี่ยวกับสิ่งที่มิลินเห็น ขณะที่ทุกคนกำลังวางแผน ก่อนเดินเข้ามาพร้อมแฟ้มเอกสารในมือ แววตาของเขาจริงจังปกติ พวกเธออาจจะอยากเห็นนี่ มิลินรับแฟ้มมาเปิดดู แล้วก็ต้องชะงักเมื่อเห็นภาพถ่ายบุคคลหลายคนเรียงรายอยู่ในนั้น สูญหาย ตัวหนังสือสีแดงถูกพิมพ์กำกับไว้ใต้ภาพถ่ายทุกใบ พวกเขาคือใคร มิลินขมวดคิ้ว คนที่หายไปแถวแม่น้ำโขงตลอดช่วงเวลาหลายสิบปีที่ผ่านมา ก่อนพูดเสียงเคร่งขรึม ที่น่าสนใจคือพวกเขาหายไปแล้ว แถววัดป่าทั้งสิ้น หัวใจของมิลินเต้นแรงขึ้นกว่าเดิม วัดป่าบางทีที่นั่นอาจมีคำตอบที่เธอตามหา ภาคบ่ายของวันนั้น มิลิน ดาว พลอยและเมย์เดินทางไปยังวัดป่าอีกครั้ง โดยมีพานุและกรขับรถตามมา เพื่อดูแลความปลอดภัย เมื่อเดินเข้าไปในเขตวัด มิลินรู้สึกได้ถึงบรรยากาศที่เปลี่ยนแปลงไป เงียบจนได้ยินเสียงลมหายใจของตัวเอง ทุกอย่างรอบตัวเหมือนหยุดนิ่ง เธอมองไปยังโบสถ์ไม้เก่าหลังหนึ่ง ก่อนจะได้ยินเสียงแผ่วเบาจากด้านหลัง กลับไปซะ เสียงกระซิบแผ่วเบา แต่กลับทำให้หัวใจของเธอเต้นผิดจังหวะ มิลินหันควับไปทันที แต่รอบตัวกลับว่างเปล่า เป็นอะไรหรอมิลิน ดาวถามด้วยความเป็นห่วง ฉันได้ยินเสียง มิลินขมวดคิ้ว เสียงกระซิบบอกให้เรากลับไป ดาว พลอยและเมย์ตัวแข็งทื่อไปชั่วขณะ พวกเธอสัมผัสได้ถึงความกดดันรอบตัว เธอคิดว่าเราควรกลับไปไหม เมย์ถามเสียงสั่น มิลินเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะส่ายหน้า ไม่ ฉันต้องรู้ความจริง หลวงตานั่งอยู่ศาลาริมน้ำ สายตาจับจ้องไปยังแม่น้ำโขงที่ไหลเอื่อยๆ โยมกลับมาอีกแล้วเหรอ เสียงของท่านเต็มไปด้วยความเมตตา และบางสิ่งที่ดูคล้ายความกังวล หลวงตาเจ้าขา หลวงตารู้ใช่ไหมเจ้าคะ ว่าเกิดอะไรขึ้นที่นี่ มิลินถามตรงๆ หลวงตาเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะถอนหายใจ เฮ้ย เจ้าพญานาคกำลังตื่น ทุกคนมองหน้ากันอย่างตกตะลึง พญานาค พานุขมวดคิ้ว ท่านหมายความว่ายังไง หลวงตาหลับตาลงช้าๆ ก่อนจะเริ่มเล่าตำนานที่ถูกซ่อนเร้นนานมาแล้ว หลวงตาเริ่มเล่า มีพญานาคองค์หนึ่งเฝ้ารักษาสายน้ำโขงมาตั้งแต่อดีตกาล มันไม่ต้องการทำร้ายใคร แต่มันมองเห็นจิตใจของมนุษย์ มันมีความสามารถรู้ว่าใครมีจิตใจดี หรือมีจิตใจที่เต็มไปด้วยความโลภ แต่แล้วก็มีมนุษย์กลุ่มหนึ่ง พยายามจะจับตัวมันเพื่อนำไปเป็นเครื่องบูชา ผลที่ตามมาคือความพินาศ ผู้คนที่เกี่ยวข้องกับการล่าพญานาคค่อยๆหายไปทีละคน มิลินกลืนน้ำลายลงคอ หมายความว่าคนที่หายตัวไปอาจเกี่ยวข้องกับพญานาคเหรอเจ้าคะ หลวงตาลืมตาขึ้น สายตาของท่านลึกซึ้ง โยมอาจเป็นกุญแจที่เชื่อมโยงเรื่องราวทั้งหมด เวลาผ่านไป คืนนั้นมิลินฝันอีกครั้ง เธอยืนอยู่กลางแม่น้ำโขง รอบตัวมีเพียงหมอกสีขาว อย่ากลัว เสียงของหนุ่มคนนั้นดังขึ้นอีกครั้ง มิลินหันไปมอง และยืนอยู่บนผืนน้ำ คุณเป็นใคร ชายหนุ่มยิ้มบางๆ ก่อนจะตอบเสียงแผ่วเบา เราคือผู้เฝ้าสายน้ำ มิลินขมวดคิ้วกับคำพูดของเขา ผู้เฝ้าสายน้ำ คุณหมายถึงอะไร เขาไม่ตอบ แต่จ้องมองเธอด้วยแววตาอบอุ่น ปนเศร้า ก่อนที่หมอกสีขาวรอบตัวจะเริ่มหมุนเร็วขึ้น ร่างของเขาค่อยๆเลือนหายไป เดี๋ยว อย่าเพิ่งไป มิลินยื่นมือออกไป หมายจะคว้าเขาไว้ แต่ทันทีที่เธอแตะสัมผัสกับความว่างเปล่า เธอสะดุ้งตื่น ลมหายใจของเธอหอบถี่ เหงื่อซึมทั่วหน้าและแผ่นหลัง แม้ว่าอากาศในห้องจะเย็นสบาย แต่เธอกลับรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังจมอยู่ในกระแสน้ำเย็นเยือก ฝันอีกแล้ว เธอพึมพำพลางใช้มือกุมขมับ ความรู้สึกในฝันยังแจ่มชัดอยู่ในความคิด ราวกับเธอเพิ่งไปยืนอยู่กลางแม่น้ำโขงจริงๆ เช้าวันต่อมา มิลินตัดสินใจเล่าเรื่องความฝันให้พานุ ดาว พลอย กรและเมฟัง ตายจริง เมอุทานเบาๆ ฟังดูเหมือนเรื่องที่หลวงตาบอกเลยนะ ดาวพยักหน้า แต่ถ้าผู้ชายคนนั้นผู้เฝ้าสายน้ำตามที่เขาบอกจริงๆแล้วก็หมายความว่าพญานาคมีจริง พลอยพูดเสียงสั่น พานุขมวดคิ้ว ถ้ามันเป็นแค่ฝันก็คงไม่มีอะไร แต่ถ้าฝันนั้นคือการสื่อสารบางอย่างล่ะ หมายถึงอะไร มิลินถาม หมายถึงบางสิ่งนั้นอาจจะพยายามบอกอะไรกับมิลินไง มิลินเงียบไป นึกถึงสายตาของชายหนุ่มในฝัน สายตาที่ทั้งอบอุ่นและเต็มไปด้วยความลึกลับ ฉันไม่แน่ใจ เธอกล่าว แต่ฉันรู้สึกว่าเขาไม่ได้ทำร้ายเรา ขณะนั้นเอง มิลินเหลือบมองกระจกเงาที่อยู่ตรงมุมห้อง แล้วเธอก็ต้องชะงัก เพราะในเงาสะท้อนนั้น นอกจากเธอแล้ว ยังมีเงาของใครบางคนยืนอยู่ด้านหลัง เป็นร่างของชายหนุ่มในชุดโบราณ มิลินกรีดร้องเสียงหลง ทุกคนสะดุ้ง ลินเป็นอะไร พานุรีบเข้ามาข้างๆตัวเธอ มิลินหันกลับไปมองด้านหลัง แต่ตรงนั้นกลับไม่มีใคร ลินเห็น เธอพึมพำ ลินเห็นเขาในกระจก หลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ทุกคนเริ่มตระหนักว่าเรื่องราวนี้อาจไม่ใช่แค่ตำนานเก่าๆอีกต่อไป ถ้าเขาปรากฏตัวต่อมิลิน นั่นอาจหมายความว่าเขาต้องการขอความช่วยเหลือ ดาวพูดขึ้น แล้วเราจะช่วยเขาได้ยังไง พลอยขมวดคิ้ว เราแทบไม่รู้เลย อะไรเกี่ยวกับเขาน่ะ บางทีคำตอบอาจอยู่ในแม่น้ำโขง พานุตอบ ถ้าเขาคือผู้เฝ้าสายน้ำ งั้นเราก็ต้องหาข้อมูลเกี่ยวกับแม่น้ำโขงให้มากขึ้น ก่อนพยักหน้า ฉันมีเพื่อนที่ทำงานเป็นนักโบราณคดี เขาเคยบอกว่ามีบางอย่างถูกซ่อนอยู่ใต้น้ำลึกของแม่น้ำโขง แถวแถววัดป่า อะไรคือสิ่งที่ถูกซ่อน มิลินถาม ก่อนหายใจ เฮ้ย ยังไม่รู้แน่ชัด แต่พวกนักวิจัยบางคนเชื่อว่าอาจมีบางสิ่งที่เกี่ยวกับพญานาค หรืออะไรบางอย่างที่เก่าแก่กว่านั้น มิลินกลืนน้ำลาย ความรู้สึกเย็นวาบแล่นผ่านเข้ากระดูกสันหลัง บางทีคำตอบที่เธอตามหาอาจจะรอเธออยู่ใต้น้ำนั้นเอง คืนถัดมา มิลินฝันอีกครั้ง คราวนี้เธอยืนอยู่ที่ริมฝั่งแม่น้ำโขง มองเห็นร่างของชายหนุ่ม ยืนอยู่กลางน้ำ สายน้ำเหมือนครั้งก่อน เจ้ากำลังเข้าใกล้จริงความจริง เขาพูดเสียงแผ่ว ความจริง ความจริงอะไร มิลินถาม ชายหนุ่มเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะยกมือขึ้น และทันใดนั้นเอง ภาพของผู้คนมากมายปรากฏขึ้นรอบตัวเธอ พวกเขาเป็นชายหญิงที่มีใบหน้าตื่นตระหนก ร่างกายของพวกเขาดูพร่ามัวเหมือนเงา และมีบางคนมีแผลเป็นรอยเลื้อยเหมือนเกล็ดงู พวกเขาคือผู้ที่ถูกเลือก ถูกเลือก มิลินขมวดคิ้ว เลือกให้ทำอะไร ชายหนุ่มหันมามองเธอ ในตาสีทองของเขาดูเศร้าลึกซึ้ง เลือกให้สาบสูญ ก่อนที่มิลินจะหันไปพูดอะไรต่อ ภาพทั้งหมดกลับพลันแตกสลาย เธอรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังจมลงสู่ ก้นแม่น้ำ เสียงกระซิบดังขึ้นรอบตัว ช่วยพวกเราด้วย ช่วยเราด้วย มิลินตะเกียกตะกายขึ้นจากกระแสน้ำ แต่ทุกอย่างดูเหมือนจะดึงเธอลึกลงไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเธอกรีดร้อง เธอตื่นขึ้นมาพร้อมกับเสียงหัวใจที่เต้นรัว แต่สิ่งที่ทำให้เธอช็อกที่สุดก็คือ บนฝ่ามือของเธอมีรอยสัญลักษณ์ประหลาดปรากฏขึ้น เงามืดกำลังคืบคลานเข้ามา มิลินจะหยุดได้หรือไม่ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาด EP ต่อไปแล้วพบกันใหม่ EP หน้าค่ะ